ในประเด็นนี้ค่ะสำหรับผลการประชุมคณะรัฐมนตรีในสัปดาห์นี้ค่ะเขาได้มีการ มีมติเห็นชอบนะคะให้มีการกู้ยืมเงินเพื่อเสริมสภาพคล่ององค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยโดยมอบหมายให้ทางกระทรวงการคลังค่ะเป็นผู้ค้ำประกันวงเงิน400ล้านบาทระยะเวลา3ปีเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรโคนมค่ะ คณะรัฐมนตรีเองค่ะได้มีมติเห็นชอบการกู้ยืมเงินเบิกเกินบัญชีเพื่อสำรองเผื่อสภาพคล่องทางการเงินขององค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยหรืออสค.โดยให้กระทรวงการคลังค่ะค้ำประกันจำนวน400ล้านบาท ระยะเวลา3ปีตามที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เสนอซึ่งเป็นผลจากยอดจำหน่ายผลิตภัณฑ์นมในช่วงปี 2568 ไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ ประกอบกับต้นทุนด้านการผลิตค่ะมีการปรับตัวสูงขึ้นทางอสค.จึงจำเป็นต้องรับซื้อนมดิบจากเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมเพิ่มเติมอีกจากปกตินะคะจากเดิมนะคะ367 ตันบวกเพิ่มขึ้นมาอีกค่ะอีกวันละ55ตันนะคะเพื่อที่จะช่วยเหลือเกษตรกรเพิ่มขึ้นทำให้ผลประกอบการของอสค.ขาดทุนมาโดยตลอดอย่างต่อเนื่องซึ่งจากข้อมูลพบว่าตั้งแต่เดือนตุลาคม 2567 ถึงกันยา 2568 ค่ะมีการดำเนินงานที่ขาดทุนสะสมนะคะ เป็นจำนวนกว่า 403 ล้านบาททั้งนี้ค่ะคณะกรรมการนโยบายและกำกับการบริหารหนี้สาธารณะก็ได้มีการบรรจุแผนการกู้ยืมเงินเบิกเกินบัญชีวงเงินอยู่ที่ 400 ล้านบาทดังกล่าวนี้ไว้ในแผนนะคะบริหารหนี้สาธารณะประจำปีงบประมาณ 2569 แล้วโดยซึ่งทางครม.เองนะคะก็มีมติอนุมัติแผนการบริการหนี้สาธารณะดังกล่าวแล้วค่ะเมื่อวันที่ 30 กันยายน 2568 โดยให้ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะและอสค.นำความคิดเห็นของสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะกระทรวงการคลังสำนักงบประมาณและสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติไปพิจารณาแนวทางการช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมและผู้ประกอบกิจการในอุตสาหกรรมโคนมโดยนะคะอาจจะมีการร่วมนะคะกับกระทรวงพาณิชย์หรือภาคเอกชนค่ะเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพด้านการตลาดและลดต้นทุนการผลิตน้ำนมภายในประเทศอย่างเป็นระบบอีกด้วยค่ะ ตรงนี้เองนะคะก็เป็นเรื่องที่ต้องมีการช่วยเหลือในทุกๆภาคส่วนนะคะเพราะว่าถ้าหากเกิดเรื่องของ พี่น้องเกษตรกรนะคะได้รับผลกระทบในส่วนนี้ก็อาจจะส่งผลต่อเรื่องของรายได้แต่ทำยังไงนะคะเราจะสามารถที่จะนำนมที่ค้างสต็อกตรงนี้นะคะไป สมทบในด้านอื่นนะคะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างที่เข้ามาช่วยพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมนั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะ